สวัสดีทุกคนค่ะ พบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะ วันนี้นะมนจะมาดูในเรื่องของสถานการณ์นะคะ เป็น situation นะคะ ทั้งหมด สาม part ด้วยกันค่ะ part แรกนะคะก็คือในเรื่องของการงานค่ะ part ที่สองคือ situation ในเรื่องของการเงิน แล้วก็ part ที่สามค่ะ situation ในเรื่องของความรักนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าสถานการณ์นะคะของคุณนะ ของใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ จะเป็นยังไงกันบ้าง ถ้าเกิดว่าหากตรงนะคะ ก็สามารถนำเรื่องราวในคลิปนี้นะคะ ไปปรับใช้ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ตรงกับคุณนะ ก็สามารถฟังเป็นความบันเทิงนะคะ ได้นะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่สถานการณ์การงานกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ไพ่กองนี้นะคะ ทำนายเป็นหลักนะ เสร็จแล้วถ้าเราจะเปิดไพ่เสริมนะคะ มนจะเปิดเป็นกองนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มกันที่การงานก่อนนะคะ ทุกคนตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณคะ สถานการณ์การงานของคุณค่ะ ขอเปิดทั้งหมด สาม ใบนะคะ สถานการณ์การงานของคุณ มาดูกันค่ะ สถานการณ์การงานนะคะ ใบแรกนะ ได้ The Empress ค่ะ เป็น The Empress กลับหัวนะคะ ได้หกไม้เท้า ได้ The Temperance สถานการณ์การงานของคุณทั่วไปในช่วงนี้นะคะ มันอาจจะไม่ได้มีความที่เรารู้สึกว่ามันเติมเต็มนะ หรือมันเป็นอะไรที่อยู่ตัวอิ่มตัวมากนักนะคะ หรือรู้สึกว่าเป็นอะไรที่เราจัดการได้ handle ได้ทุกอย่างนะ มันจะมีเรื่องราวให้เราได้คอย manage เหมือนจัดการคอยแก้ปัญหาอยู่เรื่อยๆบ้างนะคะ ก็เป็นไพ่ The Empress กลับหัวนะ คือเราจะไม่ได้แบบว่าโอเคมากๆเลยแบบโอเคทุกอย่าง everything <laughs> โอเคกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในในภาพรวมของที่ทำงานนะคะ แต่คือก็จะมีบางอย่างแหละที่เรารู้สึกว่ามันก็ยังไม่ได้ complete หรือแบบไม่ได้สมบูรณ์ในส่วนของความรู้สึกเราเลย แม้ว่าเราจะพยายามทำงานแบบเต็มที่มากแล้วก็ตามนะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องของเพื่อนร่วมงานก็ได้ สิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องอะค่ะ ที่เราต้องมาดีลงานด้วยเนาะ ก็อาจจะทำให้เรารู้สึกว่ามันก็ยังไม่ได้แบบเติมเต็มเราขนาดนั้นนะ เรามาดูไพ่ใบถัดมาก็คือหกไม้เท้า เป็นไพ่ที่พูดถึงการทำงานที่ค่อนข้างโอเคนะคะ มีความสำเร็จเนาะ มีเห็นไหมมีช่อมะกอกอยู่ด้านบนนะคะ ก็เหมือนกับว่าเราก็จะได้พบความ อ่า ความสุขสมหวังในเรื่องของการงานแหละ ถ้าใครรอคอยเรื่องข่าวดีต่างๆอยู่นะคะ ก็อาจจะได้รับไม่นานนี้เนาะ แต่ก็คือกว่าที่จะได้รับเนี่ยก็เป็นไพ่ของชัยชนะเนาะ ฉะนั้นเราก็ต้องฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆก่อนที่เราจะได้รับชัยชนะนั้นๆนะคะ แล้วก็มีไพ่ The Temperance ขึ้นมา มันจะบอกว่าถ้าใครเนี่ยที่กำลังอยู่ในสถานการณ์ที่มันแบบ เอ๊ะ มันจะไปยังไงต่อ มันจะดีไม่ดี มันจะยังไง แล้วเราต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นเนี่ย หรือณตอนนี้ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นเลยเนี่ย การเปลี่ยนแปลงต่อจากเนี้ยค่ะ ก็คือจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เรารู้สึกว่าเราแฮปปี้ขึ้น พูดง่ายๆเนาะ แต่ว่าบางคนอาจจะไปอยู่ในสถานการณ์ที่แบบ โอ้ ต้องมีการโยกย้ายเปลี่ยนสถานที่ทำงานค่ะ หรือโยกย้ายแผนก โยกย้ายตำแหน่ง อ่า มีการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่งแหละ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะ สถานการณ์ที่ อ่า กำลังจะเข้ามาหาคุณเร็วๆนี้เนี่ย หรือกำลังเผชิญอยู่เนี่ย คือมันจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงมาเกี่ยวข้องด้วย เปลี่ยนแปลงเล็ก เปลี่ยนแปลงใหญ่ก็ได้นะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงภายใน หรือบางคนก็อาจจะเปลี่ยนที่ทำงานเลยก็ได้นะ ทีนี้ขอไพ่เสริมนะคะ ให้กับสถานการณ์ของคุณในตอนนี้หน่อยนะคะ ได้ไพ่สามไม้เท้าค่ะ ได้ไพ่ห้าไม้เท้า ได้ไพ่หนึ่งเหรียญ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นค่ะ ยังไงคุณก็ยังรับมือกับมันได้อยู่นะ แม้ว่าจะเจอกับสถานการณ์ที่มีความขัดแย้งบ้างนะคะ ต้องบอกว่าไพ่ห้าไม้เท้าขึ้นมา มันก็จะต้องมีอุปสรรคบ้างแหละนะ แต่ดูแล้วคุณก็ได้รับความร่วมมืออะไรหลายๆอย่างเป็นอย่างดีนะคะ กับไพ่สามไม้เท้าเนาะ หรืออาจจะมองเห็นแนวทางอะไรใหม่ๆนะคะ มีไพ่ Page of Pentacles ขึ้นมาด้วย ก็คือไพ่เด็กถือเหรียญนั่นเอง การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นเนี่ยค่ะ มัน มันอาจจะมีมาเนาะ แต่ว่าไพ่ก็ออกมาบอกแล้วว่ามันอาจจะมีความ อ่า ล่าช้าค่อนข้างช้านะคะ หรือสิ่งที่คุณมุ่งหวังไว้เกี่ยวกับเรื่องการงานน่ะ มันจะมีเข้ามาแหละ แต่มันจะมีในเรื่องของระยะเวลาที่อาจจะยืดออกไปนะคะ ไม่ได้แบบเร็วทันทีทันแบบอย่างที่คุณต้องการเนาะ โอเค ขอดูเรื่องสถานการณ์การงานเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวขอมาดูเรื่องการเงินกันต่อเลยค่ะ สำหรับในเรื่องของการเงินนะคะ เดี๋ยวเรามาสับไพ่กันเลย ขอดูสถานการณ์การเงินของคุณในช่วง นี้นะคะว่าเป็นยังไงแล้วก็ช่วงต่อจากนี้เร็วๆนี้ค่ะ ขอสามใบนะคะ ขอสามใบให้สถานการณ์การเงินนะคะ ว้าว Ace of Cups หนึ่งถ้วยค่ะ The Emperor แปดไม้เท้า ต้องบอกว่าถามถึงสถานการณ์การเงิน แต่ไม่มีไพ่เงินขึ้นมาเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ว่ามีไพ่ที่น่าสนใจอยู่ทุกใบเลยนะ ก็คือไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ เป็นเกี่ยวกับสิ่งที่เราจะได้รับนะ เร็วๆนี้คุณอาจจะได้รับในส่วนของเงินนะคะ ที่แบบชัดเจนอาจจะเป็นเงินก้อนก็ได้นะ หรือจะได้ สิ่งดีๆ ได้โชคลาภนะคะ จากทิศทางใดทิศทางหนึ่งเนาะ แต่ต้องบอกว่ามันจะได้รับอะไรบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของ หรือเงินเลย แต่ว่าถ้าเป็นสิ่งของเนี่ยก็จะเป็นสิ่งของที่มีมูลค่านะคะ ที่สามารถไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินได้นะคะ แล้วก็มีไพ่ The Emperor ขึ้นมาด้วย การเงินของคุณเนี่ยอาจจะได้มาจากในส่วนของทางต่างประเทศด้วยนะคะ หรือได้มาจากญาติผู้ใหญ่นะ ญาติผู้ใหญ่ผู้ชาย พี่ชาย คุณลุง คุณพ่อ แบบนี้เป็นต้นนะคะ หรือใครมีอ่า ญาติผู้ใหญ่ ที่ สนิทแต่ว่าไม่ได้เป็นเอ่อเป็นผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถืออาจจะมาจากในแนวทางนั้นก็ได้นะ แล้วก็มีไพ่แปดไม้เท้าขึ้นมานะคะ ตัวไพ่แปดไม้เท้าเนี่ยก็สื่อถึงเราจะได้รับข่าวสารค่ะอะไรบางอย่างนะ อาจจะมาในรูปแบบของเมสเสจอีเมล มาในรูปแบบของ ทางช่องทางออนไลน์ต่างๆ ไลน์ Facebook หรืออะไรก็ตามนะ ว่าเราจะมีข่าวดีในเรื่องของการเงินว่าเราจะได้รับเงินนะ อาจจะเป็นเม็ดเงินที่ไม่มาก แต่ว่า เรียกว่าจับต้องได้อะทุกคนคือสามารถที่จะ เห็นได้ว่ามันเป็นเป็นก้อนนี้แหละ อ่า เป็นก้อนนี้แหละ คือทุกคนสามารถที่จะ รู้แหละว่าเนี่ยคือเราได้เงิน อ่า อาจจะไม่ได้แบบเป็นกอบเป็นกำขนาดนั้นนะคะ แต่ก็ เป็นปริมาณที่เรารู้สึกว่าเป็นจำนวนที่เรารู้สึกว่าโอเค แล้วก็พึงพอใจนะคะ โอเค เดี๋ยวขอดูสามไพ่อ่าเสริมนะคะ ให้กับเรื่องสถานการณ์การเงินของคุณค่ะ ขออนุญาตนะ Ace of Swords สองเหรียญ King of Pentacles Knight of Pentacles นะคะ ต้องบอกว่าสถานการณ์การเงินของคุณเนี่ย เปิดไพ่เสริมมาแล้วเนี่ย ก็เห็นว่ามันจะจากอุปสรรคนะที่มันจะมีนะ ที่แบบฟันฝ่าหรือแบบฟันธงฉับฉับฉับ มันก็อาจจะไม่ได้แบบ มีมาให้เห็นชัดขนาดนั้นนะคะ ในเรื่องของอุปสรรคหรือ อ่า สิ่งที่ทำให้เราติดขัดในเรื่องของการเงินเนาะ ไม่ได้มีชัดขนาดนั้นนะคะ แล้วก็มีไพ่สองเหรียญขึ้นมาด้วย แสดงถึงว่าเราจะสามารถมีเงินในระดับหนึ่งที่เราสามารถ อ่า หมุนเวียนใช้จ่ายนะคะ ได้อย่างคล่องตัวในระดับหนึ่งนะ คือเป็นไพ่แบบสองเหรียญนะ แล้วก็สังเกตตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ของ Infinity นะคะ ก็ถือว่าเรายังมีในการจับจ่ายใช้สอยไม่ได้ขาดมือเลยนะ เรียกว่าคล่องมือในประมาณหนึ่งนะ แต่ไม่ได้ถึงกับว่าเรารวยอู้ฟ้าอะไรอย่างนั้นนะคะ แล้วก็ Knight of Pentacles นะคะ มีการกลับหัวเนี่ย ก็ต้องบอกว่าปกติ อ่า จริงๆเป็นไพ่ของการเงินอยู่แล้วเนาะ จริงๆมันก็จะ เป็นเรื่องของการที่มี เอ่อ เงินเข้ามาแหละค่ะ แต่พอกลับหัวแล้วเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีเข้ามานะ แต่ว่าเรื่องของเม็ดเงินที่เข้ามามันอาจจะ มีเหตุบางอย่างที่ทำให้แบบมีชะงักไปบ้างหรือ เอ่อ เข้ามาน้อยกว่าที่เราคาดคิดไว้นะคะ แต่ก็จะมีเงินเข้ามา เราสามารถที่จะหมุนเงินได้อย่างคล่องตัวเลยนะ ก็ถือว่าเป็นภาพรวมด้านการเงินที่ค่อนข้างโอเคนะคะ ถ้าเราจะบอกว่าก็เป็นสถานการณ์การเงินที่ค่อนข้างกลางๆนะ แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขนาดว่า เราจะรู้สึกว่าโหเดือนนี้เราต้องแบบประหยัดมากๆเลย หรือว่า ต้องตัดรายจ่ายบางอย่างออกไปไม่ใช่นะคะ คือคุณยังมีเงินใช้ได้แบบคล่องมือในระดับหนึ่งเลยนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องสถานการณ์ความรักกันต่อนะคะ สถานการณ์ความรักอันนี้มนจะขออนุญาตดูเป็นแบบภาพรวมนะ อ่า ระหว่างที่ดูไปก็จะพยายามพูดถึงในแต่ละสถานะนะคะ ทั้งคนโสดนะคะ คนที่มีคนคุยแล้วก็ คนมีคู่นะคะ ขอไพ่สามใบค่ะ สำหรับสถานการณ์ความรักของคุณนะคะ ไพ่สามใบค่ะ ขออนุญาตนะคะ King of Pentacles แปดถ้วย Page of Swords มีไพ่ ราชาถือเหรียญนะคะ ขึ้นมานะ แล้วก็มีไพ่แปดถ้วยขึ้นมาด้วย อีกใบหนึ่งก็คือเป็นเด็กถือดาบนะคะ ต้องบอกว่าพลังงานของคุณในในช่วงนี้ค่ะ สถานการณ์ของ เอ่อ ของคุณนะ ในช่วงนี้มันก็จะค่อนข้างที่แบบ ไม่ได้ปลอดโปร่งมากนะ ในเรื่องถ้าพูดถึงสถานการณ์ความรักอาจจะมีคนที่กำลังเข้ามา หาคุณนะคะ ถ้าคุณยังเป็นคนโสดอยู่นะ จะมีคนที่เขาเป็น King of Pentacles อ่า เข้ามาเนาะ ก็คือเป็นคนที่มี หน้าที่การงานที่มั่นคงนะคะ มี เอ่อ มีหลักมีฐานเนาะ แล้วค่อนข้างที่จะมีฐานะด้วย ต้องบอกว่าอาจจะเป็นเจ้าของกิจการ หรืออาจจะอยู่ในตำแหน่งที่ค่อนข้างใหญ่โตนะ แล้วเขาก็ค่อนข้างแบบร่ำรวย มีความ มั่งมีอะค่ะ เรียกว่า อ่า อยู่ในสถานะที่จะสามารถที่จะโอบอุ้มเลี้ยงดูคุณได้เลยแหละ ไม่แน่ใจว่าคนที่ดูคลิปนี้นะคะ จะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะ แต่ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะ คนที่เข้ามาเนี่ย เขาค่อนข้างที่จะ มีอ่ะ เรียกว่าอาจจะมีมากกว่าคุณประมาณนั้น เขามีความมั่นคงทางด้านการเงินแบบมากๆแล้วนะคะ เป็นราชาถือเหรียญเลยนะ แล้วก็มีไพ่ในส่วนของแปดถ้วยด้วย จริงๆแปดถ้วยเนี่ยเป็นไพ่เดียวที่ขึ้นมาตอนนี้ แล้วเป็นในเรื่องของสถานการณ์ ความรักนะคะ ต้องบอกว่าไพ่แปดถ้วยเนี่ย สื่อถึงการเดินออก การออกไปจากอะไรบางอย่างนะ สถานการณ์ตอนนี้ของคุณก็คือ คุณอาจจะต้องการที่จะออกไปจากสถานการณ์ที่มันอึดอัดลังเลใจ ซึ่งบอกได้เลยว่าเหมือนไพ่จะแสดง พลังงานของคนที่เหมือนเป็นคนคุยอยู่อะค่ะ ตอนนี้ก็คือเหมือนถ้าเกิดว่ามีสถานะที่ ไม่ชัดเจน มีสถานะที่หรือคบกันแล้ว อ่า คุณอาจจะอยากเดินออกจากความสัมพันธ์ อาจจะอยากไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ อยากจะไป ศึกษาหรือไปดูคนใหม่ๆอะว่า คน คนใหม่ๆที่เขาเข้ามาหาเราอะ เขาจะเข้ากับเราได้ไหม เราจะลองให้โอกาสคนใหม่ๆที่เข้ามาดีไหม เราน่าจะออกไปจาก สถานการณ์นี้ดีกว่านะ ประมาณนี้ความรู้สึกของคุณน่ะนะคะ สถานการณ์ช่วงนี้มันก็มีความรู้สึกอยากจะเดินออกไป แต่ก็ ดูสิคะมีไพ่เด็กถือดาบขึ้นมา แต่ใจหนึ่งก็ เออ <laughs> ฉันยังไปส่อง โซเชียลของเขาอยู่เลยอะ คือ สมมุติว่าตอนนี้คุณอยากเดินออกอีกสักชั่วโมงสองชั่วโมงคุณเข้าไปส่องโซเชียลมีเดียของเขาอีกแล้วอะค่ะ ถ้าเกิดไม่ใช่คุณส่องนะ ก็จะมีคนที่กำลังแอบดูแอบส่องคุณอยู่นะ อาจจะเป็นคนปัจจุบันที่คนคุยอยู่นะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่คุณแอบชอบ หรือเป็นคนคุยเก่า คนเก่าของคุณก็ได้ เขาอาจจะมีการไปส่องไปดูว่าคุณมีการเคลื่อนไหวยังไงบ้าง วันนี้คุณโพสต์รูปอะไร วันนี้คุณรู้สึกนึกคิดยังไง แต่ทั้งที่ เมสเสจ ข้อความอะไรอะไม่ได้เด้งมาหาคุณเลยนะคะ แต่ถ้าโพสต์ไหนที่คุณมีการเปิดเป็นสาธารณะเนี่ย ก็จะมีคนเข้าไปดูเข้าไปส่องเนาะ หรืออีกในนึงก็คือคุณอะอาจจะเข้าไปดูเข้าไปส่องคนนั้นๆก็ได้ที่คุณมีความสนใจ แต่คุณก็มีความลังเลว่า เอ๊ะ ฉันจะไปยังไงต่อดีนะ หรือสำหรับคนมีคู่นะคะ สถานการณ์ช่วงนี้ก็อาจจะมีความรู้สึกว่า เออ อยากเดินออกจากปัญหาไปสักพักนึง อ่า ถ้าเกิดว่ามีปัญหาเกิดขึ้นนะ แต่ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะ ดูแล้วเป็นเรื่องปัญหาเล็กๆในความสัมพันธ์มากกว่า เพราะมีไพ่แปดถ้วยขึ้นมาเนาะ แต่เรื่องการเงินก็คือค่อนข้างที่จะโอเคเลย อ่า อาจจะมีการไปส่องแล้วเจออะไรที่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคหรือเปล่าแบบนี้ก็ต้องหันหน้าคุยกันนะ ขออนุญาตดูไพ่เสริมสามใบนะคะ ขอสามใบค่ะขออนุญาตนะ ไพ่สี่ถ้วย ไพ่สี่เหรียญ ไพ่ Ace of Cups ทุกไพ่ออกมาเป็นกลับหัวหมดเลยนะคะ ต้องบอกว่า อ่า มันจะมีคนหนึ่งแหละที่ไม่ได้แบบ ไม่ได้เพิกเฉยอะ ไม่ได้ละเลยหรือลืมคนใดคนหนึ่งไปนะ แต่จะมีบางคนที่คิดว่าเขาแบบ เฮ้ย ละเลยฉันหรือเปล่า สมมุติถ้าเป็นคนคุยกันก็อาจจะเข้าใจผิดว่า เฮ้ย คุณค่อนข้างเพิกเฉยต่อฉันมาก ไลน์ไปไม่ตอบนะคะ ทักไปก็ไม่ ไม่สนใจนะ โทรไปก็ไม่รับอีกต่างหาก เนาะ แล้วจะมีคนที่รู้สึกว่า เฮ้ย เราไม่ต้องวิตกกังวลมากขนาดนี้ก็ได้มั้ง คือทำไมเขาวิตกกังวลเกินเหตุเนี่ย อาจจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะที่คุณคุยอยู่นะคะ หรือเป็นคู่รักของคุณนะ อ่า หรือเป็นคนที่กำลัง กำลังดูใจกันอยู่นะ เขาก็คิดว่า เฮ้ย มันไม่ได้มีเรื่องอะไรเลยนะ จริงๆเขาไม่ได้รู้สึกว่าเขา เขาแบบไม่ใส่ใจอะไรคุณนะ คุณคิดมากเกินไปหรือเปล่า แล้วไพ่หนึ่งเห็นไหม เหมือนประมาณว่า เฮ้ย ฉันก็หยิบยื่นความสัมพันธ์ดีๆให้นะ แต่ทำไมมันดูเหมือน เหมือนไม่มีคนรับอะไรเงี้ยค่ะ คือเหมือนเหมือนจะได้รับแต่ไม่ได้รับนะคะ ไม่ได้รับอะไรที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราแฮปปี้กับสถานการณ์ความรักในตอนนี้เนาะ อืม สถานการณ์ช่วงนี้ค่ะสำหรับคนมีคู่ คนคุยนะคะ แล้วก็คนที่โสดอยู่ ต้องบอกว่ามันจะไม่ได้เป็นดั่งใจเราเท่าไหร่นัก มันจะมีความที่แบบตะกุกตะกักนะ แล้วก็มีความที่เราแบบคิดไปเองค่อนข้างเยอะมากว่า เฮ้ย เขาไม่สนใจเลย เขาไม่ใส่ใจเลย จริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้ทำอะไรค่ะ เขาก็ทำงานหาเงินเนี่ยแหละค่ะ <laughs> ค่ะ แล้วก็มีสิ่งที่เกิดทำให้เราแบบเกิดความมโนคิดไปได้เนี่ย ด้วยการที่เราไปส่องไปดูอะไรเนี่ยค่ะ แล้วมันก็ อ่า ไม่ใช่สิ่งที่จริงเสมอไปเนาะ จนทำให้ความรู้สึกเรามันค่อนข้างแบบดาวน์ลงอะค่ะ รู้สึกว่า เอ้ย ฉันเศร้าจังนะ แต่จริงๆไพ่ก็ออกมาบอกว่าไม่ได้พูดถึงเรื่องมือที่สามหรืออะไรเลยนะคะ หรือไม่ได้พูดว่าเขาคุยกับคนเยอะมากเลย มีคนคุยกับเขาเยอะ เขาเลยไม่ได้สนใจเรา ไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะคะ เป็นไพ่เกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ของตัวเราเองทั้งนั้นเลยอะค่ะ ก็ถ้าให้แนะนำนะ เราอยากให้ทุกคนนะคะ ก็เหมือนกับ อ่า ดูความจริงก่อนดีกว่าเนาะ อย่าใช้อารมณ์นำเหตุผลนะคะ <laughs> ขอไพ่ให้คำแนะนำใบหนึ่งนะ สำหรับคนที่กำลังดูอยู่นะคะ เพราะมันรู้สึกว่าตอนนี้อารมณ์มาเต็มมาก <laughs> คำแนะนำค่ะ คุณไปหาอะไรทำได้เลยนะคะ <laughs> หาอะไรที่เราสนใจค่ะ โฟกัสเนาะ แล้วก็ อ่า เป็นเรื่องของการงานก็ได้ การเงินก็ได้นะคะ ก็มองหาช่องทาง อ่า สิ่งที่เราสนใจ แนวทางอะไรที่จะทำให้เรามีในเรื่องของความมั่นคงทางการงานมากขึ้นนะคะ หรือพัฒนาตัวเองในเรื่องของความรู้ความสามารถก็ได้ค่ะ อันนี้ไพ่ให้คำแนะนำมาเนาะ โอเค ยังไงก็ขอขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ